เชื่อว่าหลายๆท่านที่เกิดในโลกใบนี้ ก็อยากที่จะรวยกันทั้งนั้น ไม่ว่าผู้ที่ปฏิบัติธรรมที่ยังไม่ได้หลุดพ้น ก็ควรที่จะศึกษาหลักธรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไว้บ้าง ในเมื่อเรายังคงใช้ชีวิตในโลกใบนี้ตั้งแต่เกิดตราบจนวันตาย ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเงิน มักจะมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันอยู่ไม่น้อยเลย เพราะฉะนั้นเรามาเรียนรู้ด้วยกันเกี่ยวกับหลักธรรมดังนี้ครับ 1. อุ อุย่อมาจากคำว่า อุทานะสัมปทา แปลตามศัพท์ว่าความถึงพร้อมด้วยการลุกขึ้น หมายถึงความขยันหมั่นเพียร เป็นคำสั้นๆว่าขยันหา 2. อา ย่อมาจากคำว่า อารักขสัมปทา แปลตามศัพท์ว่าความถึงพร้อมด้วยการอารักขา หมายถึงรู้จักวางรักษาทรัพย์ที่หามาได้ ผูกเป็นคำสั้นๆว่ารักษาดีครับ 3. กะ ย่อมาจากคำว่ากัลยาณมิตรตา แปลตามศัพท์ว่าความเป็นผู้มีคนดีเป็นเพื่อน หมายถึงคบหากับคนดี ผูกเป็นคำสั้นๆว่ามีกัลยาณมิตรครับ 4. สะ ย่อมาจากคำว่าสมชีวิตา แปลตามคำศัพท์ว่าความเป็นผู้ดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม หมายถึงความรู้จักจับจ่ายใช้สอยอย่างพอเหมาะพอควร ผูกเป็นคำสั้นๆว่าเลี้ยงชีวิตเหมาะสมครับ ย่อแบบสั้นๆดังนี้ครับ อุ ขยันหา อา รักษาดี กะ มีกัลยาณมิตร สะ เลี้ยงชีวิตเหมาะสม จากประสบการณ์ที่ผ่านมาตัวผมเองก็มีการใช้หลักธรรมในข้อนี้เสมอมา จนสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้จนทุกวันนี้ มีเงินเก็บหลักล้านเลี้ยงชีพได้ตามอัตภาพของตน ก็เพราะเราประพฤติปฏิบัติเสมอมาโดยไม่รู้ตัว พอนำชีวิตของตนเองมาเทียบกับหลักธรรมดูแล้ว ก็ถือว่าถูกต้องทั้งหมดเลย จึงมาขอเชิญชวนท่านทั้งหลาย ไม่ว่าพี่ๆหรือน้องๆ ไม่ว่าอยู่วัยไหนก็ตาม ก็สามารถใช้หลักธรรมนี้ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์เลยล่ะครับ จะเห็นได้ว่าหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาของเรานั้น สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย เริ่มต้นจากหลักธรรมง่ายๆ ที่สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันเสียก่อน แล้วค่อยพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งขึ้นไป แม้แต่พระพุทธองค์เองก็เริ่มต้นจากคนธรรมดาธรรมดาอย่างพวกเราเช่นกัน นั่นก็ทำให้เห็นว่าคนเราทุกคนก็สามารถที่จะพัฒนาตนเองได้ แม้ว่าที่ผ่านมาเรามีความผิดพลาดมากน้อยแค่ไหนก็ตาม แต่วันนี้เราพร้อมเริ่มต้นใหม่ ทำแต่ความดีเข้าไว้ พยายามละเว้นความชั่ว สะสมหน่วยกิต สักวันหนึ่งเราก็จะประสบความสำเร็จในชีวิต จนถึงขั้นสูงสุดคือนิพพาน ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดให้เป็นทุกข์อีกแล้วครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมในครั้งนี้ ถ้าท่านชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ